ยินดีต้อนรับสู่พื้นที่ใหม่จากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมท นี่คือเวทีถ่ายทอดประสบการณ์และเส้นทางการเรียนรู้ของนักสืบสายชัวร์ชัวร์ก่อนแชร์สโมสร เวทีเรียนรู้และปล่อยของสำหรับเหล่าบรรดากว่า 600 ว่าที่นักสืบสายชัวร์จากทั่วประเทศ ที่กำลังจะได้เข้าร่วมค่ายแนวใหม่ในแบบ Virtual Camp เราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกับเหล่าชาวค่ายเพื่อสร้างความรู้เท่าทันข่าวปลอมและภัยไซเบอร์ ซึ่งเป็นสองภัยร้ายที่คุกคามไปทั่วโลก วันนี้เราจะมาดูบรรยากาศการเริ่มต้นค่ายแบบ Virtual Camp ด้วยกันนะครับ ค่ายครั้งนี้มีกลุ่มเป้าหมายสนใจสมัครเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก และมีผู้ได้รับคัดเลือกเข้าร่วมรวม 650 คน จาก 59 จังหวัดทั่วประเทศ และกว่า 100 โรงเรียน
ทางอสมทเองยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ ท่านอาจจะไม่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนเราถึงสถานที่แห่งนี้ เนื่องจากเราจัดเรียนเป็น virtual camp หลังจากนี้ก็อาจจะมาเยี่ยมเยียนทีหลังก็ได้นะครับ ยินดีครับ
ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะครับที่เข้ามาในโครงการนักสืบสายชัวร์ชัวร์ก่อนแชร์สโมสรเมื่อ
และนั่นคือบางส่วนเท่านั้นของกิจกรรมสนุกๆในค่ายครั้งนี้ พบกันที่นี่ทุกวันพุธและศุกร์ในข่าวเที่ยง ส่วนผู้ที่กำลังรับชมทางออนไลน์ติดตามกันต่อได้ที่เพจ Facebook นักสืบสายชัวร์ชัวร์ก่อนแชร์สโมสรนะครับ มาร่วมเรียนรู้และเป็นกำลังใจให้เสียงเล็กๆของทุกคนกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ในการต่อสู้กับข่าวปลอมและภัยไซเบอร์ เสริมสร้างความรู้เท่าทันของทั้งสังคมไปด้วยกัน กับศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมท และกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ในนักสืบสายชัวร์ชัวร์ก่อนแชร์สโมสร Virtual Camp